น้ำมันมันเหลืองเนาะ เดี๋ยวนี้มันใสเนาะ
มันตันบ่ดมตัวนี้
หึ
วิวเลย
บ่ตัน มันบ่ไหลเลย นี่แหละครับตัวพญามัน
โอ้โห
สิไปปลาเราบอกให้ห้อยกระติกพี่น้องสิมาห้อยเฮ็ดหยัง
โลด
ถ่ายน้ำมันเก่าออกแล้วก็แล้ว
อันนี้ก็จะว่าตันครับ
ไม่มีกลิ่นเลยนะ
น้ำมันจนว่าสิบ่มีกินน้ำมันเหรอ
ไม่มีกลิ่นน้ำมันเลย
สสไครเราดูดออกก่อนเนาะ
โอ้ยสะใจเต็มตารางเฮียนไปเลยครับเด้อ
อยู่ก็ตัวนี้ด้านนี้ข้างออก
น้ำมันมันเสียเบิดแล้ว
หมด
อืม
ปาดน้ำมันไหม
ก็เปิดทิ้งไปเลยสิคะ
ซับไปเลยว่าน้ำมันลิตรละ10 บาทมัน
ไม่เป็นไร ล้าง
เปิด
บ่ตก
ล้างอันนี้ไปในตัว
เปิดปั๊มไปพอตอนนั้น
เฮ้ย
เปิดปั๊มน้ำมันไป
ตัวนั้น
ตอนตอน
บัว
คันนี้มาจอด
บัวบัวบัว
ตอนคันนี้มาจอดว่าได้เปิดปั๊มอยู่
บัว
ปั๊มเปิดได้จักปีแล้ว
ปั๊มเปิดได้
ห่วย
ได้เปีย
สิเป็นสิบแล้ว
สิบสิบเลยเนาะ
ก็เพิ่นมาเฮ็ดเฮียนเสร็จก็ไปเฮ็ดปั๊มต่อ
เอ้า คือใหม่ใหม่อยู่ปั๊มสิบปีแหม
เนาะ
อ๋อที่กี้มันเป็นปั๊มธรรมดาวันนี้เขาก็มาขึ้นแบรนด์ได้สามปี
อ๋อ อืม
โอ้
สีน้ำมันไหม
มึงมันเหลืองเออเห่อไปเลย
น้ำมันตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ
น้ำมันนี่หาลิตรแค่ถังหาลิตรมันใส่เรือมันเลย
หน่วยสิบลิตร
โอ้ สิบสิบแปดลิตรเก็บเต็ม
เบิด
แปดลิตรสิบแปดลิตรเหลือเลยล่ะ
หมดแล้วนี่ เยอะป่าวะ
เหลืออยู่นั่นมันมันมันหลายเต็มแล้วยังบ่มาพุ่น
น้ำมันมันหลายเนาะย่างมึงแล้วมันหลายมันเต็ม
สิบแปดตัวหนังสือดอกมันเป็นตัวหนังสือ
ถึงแล้ว
พอแล้วมั้งไอ้ดม
หึ
เอาจิ้มเลยบ่
พอก็น้ำมันมันเสียแล้วเนาะ
อืม
ใส่แล่นเข้าไปสิปั๊มพังอยู่แหม
น้ำมัน
ถ่ายถิ้มไปเลย
ใส่จิ้มรถเอาน้ำมันมาใส่รถ
ใส่จักห้าลิตรเรา
โอ้นบ่ไหลเขาต้องขาด
เออให้มันไหลเขา
พอ
นี่หยังบ่เป็นหยังบ่
อันไปเปียกขาดซะ
หมอ
มันมีรูลงล่างอยู่
โอ้มันก็บ่ตันคือกันตัว
เสี่ย เสี่ยอ้างว่าผ่าเลย ผ่าเกียร์เลย เปลี่ยนคลัตช์ใหม่
ผมต้องได้เปลี่ยนอยู่แล้วล่ะเบิ่งทรง
เอาเอาไปเปลี่ยนที่อ่างก่อนไหมยัง
หึ
เอาไปลงไว้นี่ก่อนยัง
ย้านบ่มีคนอยู่เบิ่งให้นะ
มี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 
แม่นบ่
แม่นโอ้ยบ่ไกลดอกไอ้เที่ยวจนเป็นโศกกันแล้ว
เกรงใจก็ ก็เกรงใจจักจั่งใดดอกบอกบ่ถูก
เออ
<laughs> เป่าเก้อ โอ๊ย เดี๋ยวรอปั๊มลมเรามาก็ได้
แม่นเดี๋ยวรอปั๊มลงมือมันมาก่อนอืมแปลกครับ
ใส่ลวดว่าหั่น
นี่นี่นี่
เอ้า มันตันเบิดทุกห้องเนาะ
อืม
นี่เอาหน่อยนี่ซะเลยแง่อืม
เอาไปล้างไม่ยังเนี่ยเอาต้องล้าง
ตาไกล บ่ เอาลมเลยครับ เดี๋ยวลมมาก็จั่งทั่งเลยก็ได้ ช่างเพิ่นสิบ่ให้ยืมลมจักหน่อยบ่ เพิ่นมาปะยาง มัน
อีพ่อกูว่าแม่นน้ำแปลก
เออ เบิ่งแต่น้ำมันมันเหลืองเบิดเนาะ
นี่แหละครับเถ้าแก่บ่อน้ำมัน
No
ก็แก้น้ำมัน
นี่บ่อน้ำมัน
แต่เปลอว่าเราต้องเติมมันแพงครับน้ำมันถือมันบ่เป็นได้กิน
โอ้ เบิดนี่ไถนานาได้หลายไร่อยู่เดะนี่
เปิด
ถือน้ำมันแล้วผงเอาผงล่างไป
เบิดมือเด้อสิบอก
หมดมือ
จักสิซื้อบ่ซื้อรถเพิ่นมาม้างรถเพิ่นจนว่า
เป็นห้อง
เอ้ามันมันบ่มีบังโคลนบ่
บ่คันซุมนี้มาม้างแล้วบ่ซื้อก็
รุ่นนี้แหม ลืมเบิ่งตั่ว
เป็นมากจริง
ยิงปืนตากหูมันโลดเด้อ
เนาะนึกว่ามันสิอุ้มเบิ่งมันมีไฟอยู่หม้องนี้แหม
เออ มันมีมาจังสี่เลยโอลุบ่หลายเด้
จนจอกหลอกหนึ่งเนาะ
อืมมันนี่มันมีมาจังสี่รุ่นนี้
แต่ว่าโค้งโค้งหลังคามันก็แน่นนี้เนาะแต่โดดแล้วมันก็สูงว่าเปียอยู่
เอาไปล้างเบาะบ่ให้เขาเฮ็ดให้
เดี๋ยว
เออไปร้านบอยเขา
หือ
พาเต้นหอยเด้
ห่อให้
ถ้าเต้นคุ้มเลย โอ้ยอย่าเฮ็ดกี่ให้ปานนั้น
ยิบเอายิบเอา
สาดวัดนั่นเด้เราไปเอาอยู่วัดเอาสาดมาคลุมไว้
ใส่กับผ้าเลี้ยงวัด
เฮ็ดบาปรถคอย
ตู้แอร์เขาสิจัดตู้แอร์เลย
อ๋อก็จะตู้แอร์
อืม
โอ้แต่ก่อนนี่สายวัดนี่ก็เอามาใส่งานลำบาก
คิดว่า อ้าวคันตู้แอร์มันก็ต้องเปลี่ยนบังโคลนนำแม่นบ่
มีแต่โต๊ะ
มันบังโคลนชุดมันเบิด
แม่นต้องถอดซุ้มออกไปเลย
เดี๋ยวสิอากไปเบิ่งให้อยู่
อื
แหย่เบิ่ง
ม
แหย่ได้บ่
คือต่อดี
เดี๋ยวข้าว
ไสบ่ได้หา
ฮะ
บ่ได้หา
มันจบเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเก้าห้า
ยี่สิบเก้า
มึงก็ล่ะโย่ฮะ
แล้วจะถ่ายคลิปจะบอกไปใส่สองห้า
ฮะ
จะถ่ายคลิปบอกไปใส่สองห้า
บ่ทันได้เว้า
อ๋อบ่ต้องบอกดอก
มึงก็ล่ะ
ก็มันปอดแปด
ยี่สิบเก้าหาดิ
อืม
แล้วไปเลยบอกตอนจบยี่สิบห้าว่าซั่นแล้วเสียบอสว่าฮึเป็นไปได้อยู่บ่วะเสียบอสว่าโอ้ยบ่ยังจริงแล้ว
บ่ได้สิบแปดมงกุฎบ่
มันหลายมันหลายบ่ล่ะ
มันเครื่องถังอยู่
เด้
เดี๋ยว
ข้างหน้าเพิ่นว่าเป็นคอช้างบ่แม่นคอม้าแล้วครับ เป็น เป็นคอช้างแล้วบ่แม่นคอม้า
อย่างนี้คือต้องเปลี่ยนอยู่แล้วมันทำใจเลยสี่เหลี่ยมมันต้องเปลี่ยนแต่ว่าเราใส่ว่าเราได้ใส่ในมันเป็น
เก้อๆยางเพิ่นอยู่หลังบ้านคืองามอยู่ยางฟอร์ดไหม
ไอ้ยางไอ้ยังออกแม่นของผู้ตาของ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 ใช้ปอดตัวนี้
แม่นบ่นั่นแหม บ่ฟอร์ดเด้มึง
อืมน้ำมันเบิดบ่
มันบ่พอกันหลายดม
หึ
พอกันละ
บ่ลื่นกันดอก
อยู่ที่กระดับมัน
ไสบ่ติดดอกพ่วงไหม
ไหมพวกไหม
น้ำมัน
ไฟบ่พอแบตบ่พอ
น้ำมันบ่มาบ่วะ
ไส
เนี่ยว่ามันบ่แล่นบ่เลยแยกบ่
นี่นะ
เพิ่นน้ำมันหลายบ่ล่ะพ่อ
แยกอยู่
หลายอยู่นี่ล่ะพ่อแท้เบิ่งพี่เด้ประมาณพี่เด้
มันคือทางบ่
เพราะว่าน้ำมันมัน
อันน้ำมันพ่อตั้งแต่ลิตรละ10บาทพู้นมั้งเนาะบ่ได้ใช้หลายเทื่อ
ของขังเลย
ของแท้ของแท้
ตั้งแต่ลิตรละ10บาทพู้น
จอดไว้
รถรถบ่กวางดักน้ำรถบ่กวางดักน้ำรถนี่
อย่าอย่าอย่าใส่แป๊บนะครับ มันเป็นแป๊บน้ำมันครับ ใส่บ่ได้ครับแป๊บน้ำมัน
น้ำมันโบราณนี่นะพอแล้ว
รั่วเลยเดะ มันรั่วเลยเดะ
จนว่าไม่กินน้ำมันวะ
มัน
ไฟแล่นเข้าไปแป๊บแตกเลย
มันเหมือนโดนหลายปีหลาย
อันนี้ก็ซ้ำพ่อเพิ่นแบ่งให้ลูกให้หลานไปใส่ไปหาเงินก็ได้ร่ำรวยคือพ่อเลยเนาะพ่อเนาะ
เออเราจะดูหา
งั้นลุ
เราจะดูหา
เออ
ว่าแต่บ่อยู่ข้าง
บ่รวยคือเพิ่นดอกเมื่อย เห็นแต่พ่อแล้วเมื่อยก็เคาะเหมือนเดิมเคาะๆเดี๋ยวๆมันต้องถอดไดไปล้างก็เป็นตามีแรงแหน่
ก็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  เฮ้ยเห็นไหม
มันนะ
ได้เช็คน้ำมันเครื่องผมเจ้า
จุดในเด้อเฮียเพลงเขาเด้อ
แต่น้ำ
บ่มีดิ
เพลงมันเท่แม่นบ่
สงสัยแต่น้ำอยู่ในกล่องโซลาร์กูดิ
จักแม่นบ่แม่น
ไส
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยบ่ฮอดดอก
นะเออ นี่ตัวนั้นกองรักน้ำตัวอืม
บางเที่ยอารมณ์มันกวน
น้ำมันมาแบบมาขาดๆเนาะ
เออ
กลัวลมมันกวนว่ะ
ไข่มันลบหมด
ลมมันกวนถัง
ไปมีดผมอยู่ข้างรถ
เพราะตัวแยกกับฟิวส์
ทางได้จักอยู่ไหนบุ
หาหนึ่งจะเริ่มหาเสียงกลุ่มทั้งกูละ
เอ้า
หานบ่แม่นสิได้จูงหม้อหาบ่ว่า
ลมกวนปั๊มแยกเลย
แม่นบางนี้มันหัวลมมันเข้าได้นี่
เออ
กดก็มันต้องแยกน้ำมัน
อืม
นี่เห็นบ่น้ำมันมันบ่มีพอหน่อยเลย
มันไว้บ่
มันคือสิติด
มันปิดทางไหนเปิดทางไหน
เก่งแล้ว
นี่ละมั้งมันเลย
แยก
แยกต่อค่ะ
ปิดไว้
มีมี
มันจะลืมข้าวเลย
ไปเลยเฮียบ้านน้ำบอนี่เอา
เบอร์สิบเจ็ดมึง
ตัวไทยก็ได้เนาะ
นี่บ่
บ่บ่
มีมีมีกุญแจบ่ครับ
แต่ว่า
ไล่ตัวนี้ออกก่อน
เก็บเบอร์ได้ละ เบอร์
สิบเก้าสิบเจ็ด
หาอยู่ล่างเขาเนาะ
น้ำมันเพิ่นตั้งแต่ลิตรละสิบบาท คิดเบิ่งจอดโดนส่ำใดสมัยลิตรสิบบาท เดี๋ยวนี้ลิตรสามสิบแล้ว
เปิดทางปิดทางไหน
มันมันเปิดแล้วแหละพ่อ
จัก
อย่า
มีเหรียญ
เปิดทางไหน
ไปเฮ็ดมันเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
บ่ล่ะพ่อ
ปิดทางไหน
สิฟิวส์ครับ
นี่เหรอมันหัวออกนี่แล้วอากาศมันเข้าได้
เออสิได้เลย
สิบเจ็ดก็คัน
ที่จริงอะถ้าถ้าเราแยกมันตึงมันจะตึงอยู่มือเดียว
นี่
เออ มันออกมาจากตัวใดมึงก็เบิ่งติตัวนี้เบิ่งตัวนี้ก่อน มันออกมันเข้าเออ
เอาไร
นั่นแหละคายก่อน กด นั่นล่ะซ้อมไว้
อืม
เราสิได้ไปแยกอยู่ทุ่งนาเด้อบัดนี้เรา
เจ้าเอากุญแจตัวนี้ไปนำเด้อไปนำไปไถนาน่ะ
บ่นี่นี่มองนี่มองมองเติมเหล่าขาว
รู้อยู่
รวยมาก
เบนซินเบนซินรถได้มาก พอแล้วพอแล้ว กดเบิ่งนั่นน้ำมันบ่มา
ผมมา
เห็นบ่
โอ้ยลิงตัวยักษ์มันตายแล้วไอ้ดม จนมันจอดซื่อๆมันก็ยังย่อยออกเนาะ
เขาบ่ถ่ายคลิปบ่น้อง
พี่
อ๋อเมื่อนั้นไอ้ดมไปซื้อแมคโครก็อัน
ปุ๊บเอา
แยกเครื่องมือบ่
ปุ๊บปุ๊บเสียเอาจังสี่คือกันล่ะ
อือ เราอย่าแพ้เราซื้อรถไปให้คนด่า บ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแบตมันสิเบิด
ระบบน้ำมันน่ะน้ำมัน
บ่มานี่ต้องเบิ่งตัวนี้
แม่นถอดกล่องเปลี่ยนเลย
ถอด
ถอดหมุนออกเบิ่งถอดถอดงุ้มมึงเบิ่ง
ถอดถอดล่างออกก็ได้
ของมันงบเลยเนาะ
แม่น
ครับ ถอดออกมาล้าง
มีแนวถอดบ่ล่ะเขาถอดได้บ่
ดึง มือมือก่อน
มือแล้วพลาสติกแม่นบ่
นั่นออกตัวพอน่ะ ออกแล้วบ้า
แฮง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 
เนี่ยข้อดีเป็นเถ้าแก่
ได้
เราบ่เคยมีเนาะรถแบบนี้
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งด้วยบัด
มันบ่มา ดีบ่ดีมันตันอยู่ก้นถังก็มี
บ่ตันอยู่หม้องนั้นแหมปลายสายแหม
หรือหรือแม่นเขาเปิดถูกต้องบ่คือแม่นจังได
มีบ่ล่ะพ่อ บ่มี
บ่แม่นนะ
นั่น
โอ้ยน้ำมันบ่มี
มันต้องเต็ม งุมเบิ่งพ่อน้ำมันยังเหลืองเนาะ
น้ำมันคือบ่มา
โอ้ยถอดกล่องน้ำมันน่ะมันบ่มีมันบ่บ่มา
โอ้ยน้ำมัน
มันมันเหลืองหมดเลย
กล่องโซล่าก็จนมันเหลืองเบิดนะ
ก็ตั้งแต่สมัยน้ำมันตอนนั้นเป็นพรีเมียม
ออกเทน
สมัยพรีเมียม
แยกแยกดูมันมาบ่บัดนี้
อยากซื้อเบิ่งเถอะ
ไปลองแยกเบาๆเบิ่งโอ
บ่มีมาพ้อพอ
ยมันบ่มา
มันบ่ไป
มันออกมาจากถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันเขาเขาเปิดอีกจังไดนี่เขา
หมุนหมุนซ้ายออกมาเบิ่งหมุนหมุนให้มันออกมาเลยเบิ่งตามบ่พ่อมันแข็งเลยบ่
ลองลองหมุนหา
ตามจริงเราบ่ต้องแยกว่าเราเปิดมันก็ไหลมาแล้วน้ำมันน่ะ
แม่นอยู่มันบ่มีกล่องเนาะ
มันไหลมาพักอยู่กองนี่แยกในปั๊มตามเข้าไป
เปิดฝาเบิ่งเบิ่งเปิดฝาถังเบิ่ง
เออเอ้าสัปเหร่อก็ว่าสมกับรถทางที่ล่ะ
บ่มีน้ำมันน้ำมันบ่มา
น้ำมันบ่ไปตัวแยกบ่ดีหรอกมั้ง
บ่ครับน้ำมันมันบ่ออกจากถังเลย
บ่ ว่าแต่เปิดมันมาโลดพอบ่ได้เกี่ยวกับตัวแยก
อันนี้นะเปิดแล้วมึงดูเขาไม่ปิดมันเปิด
เดี๋ยวว่าเนี่ยเดี๋ยว
ล้างออกข้างบ่เอาคือล้างออกที่จางเก็บเอาขึ้นยังไง
ดี
นี่บ่มีน้ำมันมาเลย
มีแถบต้นน้ำมัน
โอ้ยหลายอยู่น้ำมันหลายอยู่ไปเถอะเอาไว้วัดมันก็ได้ตัว
เดี๋ยวๆๆเอ้ามันคือมาจั่งซี้
เอาไว้ก็ว่า
อ๋อ มันผ่านกรองตัวนี้ นี่
เออมันปลากล่องดักน้ำตัวนั้นเนี่ยกล่องแก้วตัวนั้น
มันผ่านตัวนี้ คายตัวนี้เบิ่ง
มันต้องเปิดตัวต้องขึ้นเปิดเบอร์สิบหน่อยตัวต้อง
ปลุกเอกเอาก่อนธรรมดา
เฮ้ยจีเบอร์กุญแจเบอร์สิบไปใส่วะ
อืม
คันมันจบแบบเท่ๆโพดมัน
เออ
บ่ค่อยจับนะเสมอจบแบบเท่ๆโพดมันบ่
อุ่นใจอยู่ว่าตะเกียงเขาติด
เครื่องติดง่ายอยู่
ถ้าจบแบบเท่ๆโพดมันบ่เท่นะมันต้องจั่งซี้ล่ะมือดำแต่เบิ่งมือ
บ่มา
<laughs> บ่มือมือดำเลย
ซื้อรถเกี่ยวกับมือดำ
เออธรรมดาเรามันก็สมแล้วของนำหมู่นี้ล่ะ
มันบ่มีเงิน
แต่ว่าจักหน่อยปานเราเราสิอยู่ได้อยู่บ่
เฮ็ดจั่งใดวะ
ตอนนี้เลาเจ้าขายแล้วมั้ง57แล้ว
เอาไป
เดี๋ยวว่ากัน
ต้องถอดตัวนี้เบิ่ง
มัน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 
เอาไปอะ
ตัวนี้มันถอดได้มือหมุนเลยบ่
หือแม่นบ่
มันต้องถอดกรองแก้วนี่ออกเบิ่ง
พยายามมันมันแตกแปะ
มันย้านมันกรอบเนาะเออมันโดดหา
ซวยเลย
หาซื้อใส่
นี่น้ำมันมันบ่มาเลย
ต้องโทรถามอาจารย์
อืม ถามอิหยังเดี๋ยวนี้
ระบบน้ำมันเขาไล่แต่ระบบน้ำมันนี่
โอ้น้ำมันไหลไหล
ฮะ
น้ำมันไหลไหล
แล้วพอ
ไหลไหล
ไล่เบิ่งตัวนี้
เปิดตัวนี้ก่อน
คายตัวนี้เบิ่งก่อนเดี๋ยว